นี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ บทเรียนแรกนะคะ ของน้องบีบีก็คือการฝึกวางขนตาลงบนกระดาษ ซึ่งน้องบีบีทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอามาโชว์ผลงานกันหน่อย นี่เลยอ่ะโชว์ค่ะ
นี่เลย
เข้ากล้องหน่อยลูก เย้ใกล้ๆโอเค นิ้งถือให้นะ ถ้าเกิด ต่อขนตานะคะ ฝึกวางขนตาลงบนกระดาษนะ จะทำใช้เต็มแผ่น A4 ขีดเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ วางตรงๆนะคะ วางไป ขีดเป็นเส้นตรง วางเอียงซ้าย เอียงซ้าย วางเอียงขวา เอียงขวา และที่สำคัญนะคะ จะมีนะคะ โค้งๆนะคะ โค้งๆ ให้วางเส้นนะคะ ตามโค้งนี้ ตั้งฉากกับเส้นโค้ง โค้งวาดยังไง นี่เลยค่ะ ตูดนะคะ ก้นแก้วนะคะ ก็มาวางท่าไปให้ได้ครึ่งวงกลมเหมือนเปลือกตาของเรา เดี๋ยวหนิงจะเจาะนะคะ ตอนวางกับมืออีกทีนึง แต่เห็นว่านี่ค่ะ คือการฝึกนะคะ จริงๆนะ ลงบนกระดาษ การฝึกลงบนกระดาษได้อะไรบ้าง ไหนน้องบี พูดสิ เมื่อกี้ได้อะไรบ้าง ฝึก
ได้วางให้มันตรงกับทิศที่เราต้องการวาง
น้องบีบีบอกว่าได้ให้วางตรงกับที่ที่เราต้องการ เพราะหนิงอ่ะ ให้วางตรง ให้วางเอียงซ้าย ให้วางเอียงขวา แล้วก็ให้วางตามเส้นโค้ง วัตถุประสงค์นะคะ ของการฝึก วางขนตาลงบนกระดาษคือทำให้คุณ คุ้นชินกับอะไร
ทวิตเตอร์
tweezer หรือปากคีบ หลายคนนะเคยถามว่าไงรู้ป่ะ ใช้ tweezer ไหนดีคะ ใช้ปากคีบไหนดีคะ ไม่มีหรอกค่ะที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดคือเราใช้อันไหนแล้วน้ำหนักมันเหมาะกับเรา แล้วพอเวลาเราหยิบนะคะ วางมือเราเนี่ยต้องพลิ้วไหว บางทีตอนแรกเกรงว่า
เล็ง
เกรงมือหงิกเลยค่ะ มือหงิกนะคะ มือหงิก เลยบอกว่าบี หยิบนะวาง แล้วก็น้องบีมีคำถาม คำถามที่หนึ่ง
จุ่มกาวยังไง
ไม่ใช่ คำถามที่หนึ่งคือ บีถามว่าพี่หนิงหนูจะจับ tweezer ยังไง เพราะตอนแรกนะ จับแบบเกรงเลย หนิงก็เลยบอกว่าเอาดินสอมา แล้วจับดินสอ
ซ้ายขวา
จับอย่างนี้ จับดินสอยังไง ก็จับ tweezer
แบบนั้น
แบบนั้น บางคนนะคะ จะใช้นิ้ว เขาเรียกอะไรอะ นิ้วกลางนะคะ ในการขยับปากคีบนะ แต่บางคนจะใช้นิ้วชี้ แต่ส่วนใหญ่นะ ก็จะใช้3นิ้วนี้ คือโป้งจับฝั่งนี้ นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ก็คือมันต้องขยับแล้วก็หมุนแบบนี้ได้ พอสักพักทำไปทำมาลืมตัวจับไงวะ เก่งอีกแล้ว จับไงอะ เก่งอีกแล้ว ให้ไปจับอะไร
ปากกา
ปากกา แล้วกลับมาจับใหม่นะคะ ตอนแรกนะมีน้องหลายคนที่หนึ่งฝึก โอ้โห นิ้วเก่งอย่างนี้เลย ไม่ใช่นะคะ เราอะต้องทำให้มันพลิ้วไหวเป็นธรรมชาตินะ ข้อที่1นะคะ คือการฝึกจับ tweezer ให้ชินกับ tweezer ก่อน ให้มันหมุนนิ้วหมุนมือ แล้วสักพักนะ พอคุณต่อไปคุณเกรงพี่หนิงสอนให้ทำยังไง ขยามนิ้วนะ พอต่อไปสักพักหนึ่งโอ๊ยหงุดหงิดหงุดหงิดเมื่อกี้หงุดหงิดไหมคะ
มัน
หงุดหงิดเพราะอะไรคะ
ตั้งไม่ขึ้น
ตั้งไม่ขึ้นเส้นเอียงหงุดหงิดอ่ะให้วาง tweezer ค่ะ ขยับนิ้ว ขยับไปเอาไว้เนี่ยเบื่อเบื่อก็เดินไปตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วกลับมาทำใหม่นะคะ อันนี้คือ การฝึกเห็นไหมการฝึกใช้ tweezer ที่ตัวเองซื้อมาให้ชิน นี่จะเป็น tweezer ที่ดีที่สุดของเรา เพราะว่า เป็นอันแรกที่เราใช้ทำอาชีพนะคะ อื่นๆมีตังเหลือจะไปซื้อว่ากันนะ อย่างที่สองคำถาม พอเราได้ฝึกต่อขนตาแล้ว เมื่อกี้น้องบีบีมีคำถามข้อ2คืออะไร
กาวจุ่มขนตา
พอหลังจากคุณได้ใช้ tweezer แล้วคุณได้ใช้กาวต่อขนตาน้องถาม พี่หนิงจุ่มยังไงนะคะ เวลาเราจุ่มเราจุ่มลงไปเลย แล้วเราก็ดึงขึ้นไม่ต้องปาดนะ บางคนจุ่มปุ๊บ เอาขึ้นมา เอ้ย ไปปาดติดปาดทำให้กาวต่อขนตาหลุดออกจากเส้นนะคะ ซึ่งทำให้เวลาเราเอาขนตาวางลงบนกระดาษ มันจะหลุด แต่ถ้าคุณจุ่มขึ้นแล้วไปวางลงบนกระดาษเลย มันจะจบคือมันจะติดได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะใครไปเผลอนะ
ค่ะ
ใครไปเผลอปาดกาวทิ้ง แล้วค่อยไปวางลงบนกระดาษ ยังไงก็ไม่ติด เดี๋ยวมันล้ม เดี๋ยวเราจะรู้ตัวเอง อันนี้คือคำถามที่2จากน้องบีบีเมื่อกี้เห็นไหม เพราะฉะนั้น การที่ฝึกวางลงบนกระดาษ1ได้เรียนรู้การใช้ปากคีบ ได้รู้จักมือ รู้จักนิ้วมือข้อมือของตัวเอง 2ได้เรียนรู้อะไร เรียนรู้ธรรมชาติของกาวต่อขนตา เพราะว่าเวลาคุณวางขนตาลงไปอะคุณวางได้เลยปะ
ไม่ได้
ไหนตอบดังๆพอจุ่มกาวปุ๊บวางแปะลงบนกระดาษเลยอะวางเลยได้ไหมดังๆ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้
ต้องมาตั้ง เพราะว่าถ้าวางไปเลยมันก็จะล้ม
เห็นไหมถ้าวางไปเลยมันก็จะล้มกาวต่อขนตาทุกยี่ห้อมีธรรมชาติของเขาบางคนแห้งเอ้ยไม่ใช่บางคนบางยี่ห้อแห้ง 1.5 บางยี่ห้อแห้ง1ยิ่งใครต่อขนตาแม่นๆนะคะเก่งๆแล้วนะเขาใช้แห้ง 0.5 ใช้แห้ง1วิด้วยซ้ำแต่ถ้าอย่างมือใหม่นะมือสมัครเล่นจะแห้งแบบ2วิ3วิมั่ง 1.5 วิมั่งเพราะฉะนั้นนะพอวางไปปุ๊บคุณต้องหายใจเข้า หายใจออก <laughs> ให้มันแห้งก่อนเพราะเวลาคุณไปต่อลูกค้าจริงอะพอคุณวางปุ๊บแล้วคุณเอามือออกเลยกาวยังไม่แห้งประมาณนึงอะมันทำไมคะ
ขนตาติด
มันขนตาติดกันล้มด้วยอะไรด้วยต้องมานั่งแก้งานเห็นไหมคุณก็ต้องเรียนรู้กาวต่อขนตาด้วยนะคะ
ล้ม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ เรารู้แล้วการฝึกวางลงบนกระดาษได้เรียนรู้อะไรบ้าง
จับ tweezer
การจับ tweezer ได้รู้จัก tweezer ที่เราซื้อแต่ของน้องบีบีซื้อมา2อันเลยคือทั้ง มือซ้ายและมือขวาก็คือสำหรับแหวกแล้วก็สำหรับต่อนะเห็นไหมถ้ารุ่นนี้เห็นไหมเขาจะมีซองหนังนะคะ tweezer มีหลายรุ่นแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ได้ฝึกมือได้ฝึก tweezer ได้ฝึกจับ tweezer ได้ฝึกนิ้วได้ฝึกข้อมือในการหมุนต่างๆนะคะ2นะคะได้ทำความรู้จักเรียนรู้กับกาวต่อขนตาว่าวางปุ๊บ ไม่ใช่เอาออกไปเลยนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องบีบีต่อบีบีอย่ามานั่งใกล้หน่อย บีบีวันนี้นะคะ พอฝึกต่อขนตาลงบน
กระดาษ
กระดาษแล้วบีบี ชอบหรือไม่ชอบในการทำสิ่งนี้
ชอบค่ะ
พูดดังๆ ใครเข้ากล้อง
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบ มันถูกจริตเราหรืออะไรยังไงไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
มัน คือโดยส่วนตัวมักจะชอบอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบ DIY อ่ะจะต้องแบบทำเองจะต้องฝึกใช้งานฝีมือเลย
เพราะว่าเวลาเราทำอาชีพเนี้ยค่ะ เราต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ใช่ไหม สิ่งเนี้ยมันทำได้เราเทสตัวเองเนาะว่าเราอะชอบ ที่จะ รักที่จะทำเขาไหม อดทนอยู่กับเขาได้ไหมนะคะ แล้วหนิงให้การบ้านต่อ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ เรียนนะออนไลน์กับหนิง เพราะฉะนั้นรู้แล้วต้องเตรียมของ3อย่าง tweezer นะกาวต่อขนตา ขนตา และอันนี้ทุกคนมีอยู่ที่บ้านแน่นอนคืออะไรคะกระดาษ
กระดาษ
เสร็จแล้วนะคะ ฝึกวางอย่างที่หนิงบอก ฝึกวางอย่างที่หนิงบอกเลยนะคะ จากนั้น ว่างปุ๊บทำ ว่างปุ๊บทำ บีบีเหมือนกัน วันนี้ให้มานะคะ เพื่อจะได้มีการบ้านนะคะ สาธิตให้เพื่อนๆดู แต่หนิงบอกบีบีว่าบีบี ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนนัดกัน lesson 2 บทเรียนที่2 ให้บีบีฝึกทำอันนี้ที่ไหน
ที่บ้าน
ให้ฝึกที่บ้านเหมือนกัน ไม่ต้องเสียค่ารถ ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ไม่ต้องเสียอะไรนี่ จริงๆ พรุ่งนี้คุณมีงานไหม มีเขาก็มีธุระนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีธุระ หนิงบอกไปทำธุระของตัวเองเลย แล้วใช้เวลาว่างในการฝึกนะคะ
ฝึก
เรียนต่อขนตา ออนไลน์ เรียนฟรีให้เปิดใจนะ เปิดใจเราต้องเรียนได้จากการดูคลิป ดู YouTube จากการไลฟ์สด แล้ว ฝึกเองที่บ้าน หนิงกล้าพูดนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาเรียนที่สถาบันนะ ที่นี่ หรือคุณจะเรียนออนไลน์ ต่อให้เรียนติดตัวกับหนิง หรือเรียนกับอาจารย์หลายๆท่าน เชื่อไหมคำถามที่หนิงเจอเยอะมาก เรียนแล้วต่อขนตาเป็นไหม ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่ใช่ต่อ ไม่ใช่อาจารย์สอนไม่ดีนะ แต่ไม่ได้ฝึก
ใช่
คือทุกคนเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเรียนทฤษฎีแค่ไหนอะ อาจารย์ปล่อยของเสร็จหมดแล้วนะ คุณต้องกลับไปฝึกค่ะ แล้วยิ่งฝึกเยอะมากเท่าไหร่นะคะ คุณจะยิ่งรับลูกค้าได้เร็วเท่านั้น หัวใจสำคัญ 1 เรียนแล้วต้องฝึก 2 มีคนคอยตอบคำถามคือหนิงคนนี้ค่ะ คุณเรียนกับหนิงนะ แล้วมีคำถามอะไรนะคะ พิมพ์ถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ หนิงจะพยายามมาตอบให้ครบ อันไหนตอบไม่ครบอย่าว่ากันเลยนะ เพราะว่า อย่าด่าฉันเลยละกันนะ จะพยายามตอบให้ครบให้หมดนะคะ แล้วก็เวลามีไลฟ์สด มาถามในไลฟ์สดอาจจะตอบได้ครบถ้วนเนาะ เพราะว่าเราจ้องหน้าจอนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้นะคะ ให้บีบีกลับไปฝึกต่อขนตาลงบนกระดาษนะลูกค่ะ
ค่ะ
แล้ว เดี๋ยวบีบีจะ ส่งการบ้านหนิงทางไหน ทางไลน์
ไลน์ค่ะ
แล้วหนิงก็จะดู ฉันบอกเลย ถ้าไม่ส่งการบ้าน นี่คือ next station บทเรียนต่อไป ฝึกต่อขนตาบนหัวหุ่นบีบีหยิบหัวหุ่นอันนั้นให้พี่หนิงหน่อย อ่ะ นี่คือหัวหุ่นนะคะ ให้ เอางี้ พูดงี้ดีกว่า ถ้าคุณฝึกต่อลงบนกระดาษแล้ว ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ใช่สิ่งนี้ สิ่งเนี้ย หัวหุ่นคุณไม่ต้องซื้อค่ะ เปลืองเงินนะ แต่ถ้าเกิดคุณฝึกต่อลงบนกระดาษแล้วบีบีชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ลุยไหมคะลุยค่ะ
เลยค่ะ
แต่ฉันก็ยังไม่ให้เขานะคะ คุณไปทำไอ้กระดาษเนี้ยนะคะ ส่งการบ้านฉันก่อน ฉันอยากเห็นความตั้งใจจริง แล้วฉันถึงให้คุณยืมหัวหุ่นอ่ะ แต่อันนี้อธิบายก่อน หัวหุ่นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตั้งชื่อไปนะคะ น้องเจนนี่นะคะ น้องซาร่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาฝึกต่อกับขนตาปลอมนะ แบบนี้นะคะ แล้วฝึกเยอะแค่ไหน บีบีหยิบแผงนี้ให้พี่หนิงหน่อยลูก ฝึกเยอะแค่ไหนนี่เลยค่ะ เราก็จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแบบนี้ ฝึกเยอะค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ การฝึกต่อขนตาลงบนขนตาปลอม ฝึกบนหัวหุ่น ได้ฝึกอะไร ได้ฝึกการวางมือบนหน้าผากลูกค้าไม่ใช่กดไปอย่างนี้ ลูกค้าไม่โอเคแน่นอน วางเบาๆนะคะ แค่ทัชเบาๆนะคะ ด้วยความรักนะคะ แล้วสิ่งนี้นะคะทำให้คุณฝึกทรงขนตา เดี๋ยวไปพูดละเอียดสอนละเอียดแบบคลิปหน้า แต่พูดให้รู้ก่อนว่า คุณต้องผ่านอะไร
กระดาษ
ผ่านกระดาษให้ได้ คุณถึงจะมา
หัว
หัวหุ่น ถ้าคุณยังผ่านกระดาษไม่ได้ อย่าเสียเงินซื้อหัวหุ่นเด็ดขาดนะคะ ฝากเหมือนเดิมนะคะ ใครยังไม่กด Subscribe กดนะคะ เพื่อจะได้ติดตามใน บทเรียนที่ 2 นะคะ